ภัยพิบัติใดที่จะทำให้มนุษย์สูญสิ้นเผ่าพันธุ์ในยุคสมัยของเรา จากภาวะโลกร้อนที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งมันทำให้เกิดความแปรปรวนของธรรมชาติ เกิดภัยพิบัติหลายอย่างที่มนุษย์ไม่อาจควบคุมได้ แม้จะมีการคาดการณ์ล่วงหน้ามาบ้างแล้ว แต่ภัยพิบัติเกิดมากขึ้น ถี่ขึ้น และเกิดขึ้นเร็วกว่าที่มนุษย์คาดการณ์ไว้หลายเท่า เมื่อสัปดาห์ก่อนมีข่าวธารน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัยถล่มลงมายังพื้นราบ ทำให้บ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีผู้เสียชีวิตด้วย มีน้ำแข็งในทะเลสาบบนยอดเขาละลาย จนเห็นโครงกระดูกของมนุษย์มากกว่า แปดร้อย ร่าง กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณทะเลน้ำแข็ง ที่เราได้นำเสนอไปแล้วเมื่อคลิปก่อน วันนี้เราจะรวบรวมความเห็นของนักวิทยาศาสตร์ที่ได้คาดการณ์ว่าภัยพิบัติใดที่จะเกิดขึ้นในช่วงอายุของเรา ก็คือช่วงอายุของมนุษย์ใน เจ็ดสิบ ปีนี้จะมีภัยพิบัติใดบ้างที่รุนแรงถึงขั้นทำให้มนุษย์สูญสิ้นเผ่าพันธุ์ เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจรับกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น เป็นการประเมินโอกาสที่จะเกิดภัยคุกคามในช่วงอายุขัยของเราก็คือ เจ็ดสิบ ปีข้างหน้า รวมทั้งประเมินถึงระดับอันตรายที่จะมีผลต่อเผ่าพันธุ์ของมนุษย์หากเกิดหายนะนั้นขึ้นมาจริงๆ หายนะแรกที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ นิก บลูค ผู้ช่วยอาวุโสจากศูนย์วิจัยสภาพเปลี่ยนแปลงของอากาศ ไทดัน ที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัย อีสต์แองเจล สหราชอาณาจักร ให้ความเห็นว่า ภายในสิ้นศตวรรษนี้ ปัญหาภาวะเรือนกระจกจะทวีความรุนแรงขึ้น และอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สอง องศาเซลเซียส อากาศร้อนระดับนี้ถือว่าสูงกว่าที่โลกเคยเผชิญเมื่อ หนึ่งล้านห้าแสน ปีก่อน สิ่งเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นอาจทำให้อากาศในหลายภูมิภาคของโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งอาจส่งผลต่อการผลิตอาหารเพื่อเลี้ยงประชากรโลก และทำให้ระบบสังคมที่มีอยู่ในปัจจุบันพังทลายลงไป ตามมาด้วยการอพยพของผู้คนจำนวนมหาศาล และเกิดปัญหาขัดแย้งการแย่งชิงทรัพยากร เนื่องจากพื้นที่ที่เหมาะกับการดำรงชีวิตของมนุษย์จะเหลือน้อยลง อากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนี้อาจจะไม่ทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ไปได้ แต่แน่นอนว่ามันจะทำให้เกิดการสูญเสียอย่างหนัก โอกาสที่อุณหภูมิจะสูงขึ้นมากกว่า สอง องศาเซลเซียส ภายใน เจ็ดสิบ ปี ถือว่าเป็นอันตรายระดับสูงมากทีเดียว ทางด้านเลดฮาร์ดสติลแพทย์จากมหาวิทยาลัยเวียนนาบอกว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิด ทุกสายพันธุ์มีนาฬิกาแห่งวิวัฒนาการอยู่ในตัวเอง เวลาของนาฬิกาชีวภาพนี้จะเดินผ่านจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง เป็นการเดินถอยหลังไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาที่นำไปสู่ยุคสูญพันธุ์ อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งนี้เรียกว่าเทโลเมียส เป็นส่วนปลายที่ปิดโครโมโซมที่มีอยู่ในสัตว์ทุกตัว ถ้าไม่มีเทโลเมียสแล้ว โครโมโซมอาจจะไม่มั่นคง แต่ละครั้งที่เซลล์แบ่งตัว มันจะไม่ก๊อปเทโลเมียสอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ มันจะลดน้อยถอยลงไป และตลอดชั่วอายุของเรา เทโลเมียสจะหดสั้นลงเรื่อยๆ มันจะหดสั้นลง สั้นลง เนื่องจากเซลล์เพิ่มจำนวนตัวเอง และในที่สุดแล้วมันก็จะหดสั้นจนถึงที่สุด เราก็จะเริ่มมีโรคที่เกี่ยวกับความชราภาพมาคุกคาม อย่างเช่น มะเร็ง อัลไซเมอร์ โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองตีบ การหดสั้นของเทโลเมียสไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่จนตายเท่านั้น แต่ทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ความยาวของเทโลเมียสที่ส่งผ่านจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งก็จะมีขนาดหดสั้นลงด้วยเช่นเดียวกัน สะท้อนถึงกระบวนการชราภาพของแต่ละคน และเมื่อเทโลเมียสถูกส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นเป็นพันรุ่น มันก็จะเริ่มกร่อนจนถึงระดับวิกฤต เมื่อถึงเวลานั้นเราจะพบว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับคนชราจะระบาดไปทั่วตั้งแต่เมื่อมนุษย์อายุยังน้อย จนสุดท้ายมันจะทำให้เกิดภาวะประชากรขาดแคลน การกร่อนของเทโลเมียสอาจใช้อธิบายการสูญพันธุ์ของมนุษย์บางสายพันธุ์ได้ เช่น มนุษย์ที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้วในอดีต อย่างมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล โดยไม่ต้องเอาปัจจัยภายนอกของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมาพิจารณา นักวิทยาศาสตร์บอกว่าโอกาสที่จะเกิดประชากรลดลงเนื่องจากมีอายุสั้นจากการกัดกร่อนของเทโลเมียสอาจเกิดขึ้นได้แต่ไม่มากนัก ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ไม่ใช่ช่วงใน เจ็ดสิบ ปี ช่วงอายุขัยของเรา ศาสตราจารย์มาเรียแซมบอน นักไวรัสวิทยาและหัวหน้าห้องปฏิบัติการเชื้อไข้หวัดใหญ่ของสำนักงานป้องกันสุขภาพแห่งราชอาณาจักรอังกฤษ มองว่าเมื่อปลายศตวรรษก่อนเกิดการระบาดของโรคอย่างรุนแรงถึงสี่รอบ มันเกิดขึ้นพร้อมกับการระบาดของเชื้อ เอช ไอ วี และ ซาร์ส การระบาดครั้งใหญ่ทั่วโลกจะเกิดขึ้นทุกรอบร้อยปี และคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคต เชื้อโรคระบาดนี้สร้างความหวาดวิตกมาก ทั้งโรคที่กลายพันธุ์และโรคที่อุบัติใหม่ เชื้อไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช ไฟว์ ที่ระบาดในไก่ที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากไวรัสตัวนี้กลายพันธุ์ เรียนรู้วิธีการส่งเชื้อจากคนสู่คนแล้ว การระบาดจะแพร่ลามไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว การระบาดของไข้หวัดใหญ่ในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งแปด ได้ฆ่าชีวิตประชากรโลกไปแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านคน ภายในปีเดียว จำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่าที่เกิดขึ้นในสงครามด้วยซ้ำ และหากเกิดการระบาดอีกครั้งในอนาคต ก็คงส่งผลกระทบรุนแรงยิ่งกว่าที่เคยเกิดขึ้นในอดีต โรคไวรัสที่ระบาดอาจไม่ได้ฆ่าทุกชีวิตที่มันเข้าไปอยู่อาศัย เราอาจมีวัคซีนหรือมีวิธีป้องกัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันอาจไม่สามารถทำลายมนุษย์จนสูญพันธุ์ได้ แต่มันจะส่งผลกระทบรุนแรงเป็นเวลาหลายปี หากเราไม่สามารถเตรียมตัวได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อรับมือกับผลที่เกิดขึ้นจากน้ำมือธรรมชาติ โดยเนื้อแท้แล้วธรรมชาติเป็นผู้ก่อการร้ายด้วยอาวุธชีวภาพตัวจริง อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการระบาดของไวรัสในอนาคตภายใน เจ็ดสิบ ปีข้างหน้านี้เป็นไปได้สูงมากทีเดียว อันตรายอีกอย่างหนึ่งที่ศาสตราจารย์ พอล วิลคินสัน ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาประจำศูนย์ศึกษาการก่อการร้ายและความรุนแรงด้านการเมือง มหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูว์ สหราชอาณาจักรให้ทัศนะว่า สังคมทุกวันนี้มีความเสี่ยงต่อการก่อการร้ายมากยิ่งขึ้น และกลุ่มที่อาฆาตมาตร้ายสามารถหาวัสดุที่จะนำมาใช้ในการก่อการร้ายได้ง่ายขึ้น รวมทั้งเทคโนโลยีและความชำนาญในการสร้างอาวุธทำลายล้างสูง การก่อการร้ายที่ส่งผลให้เกิดการล้มตายเป็นจำนวนมากในปัจจุบันนี้ก็คืออาวุธชีวภาพ และอาวุธเคมี การปล่อยเชื้อบางอย่างเป็นจำนวนมาก เช่น เชื้อแอนแทรก ไวรัสฝีดาษ และเชื้อโรคร้ายแรงอื่นๆ อาจส่งผลกระทบอย่างมหาศาล และการติดต่อสื่อสารระหว่างพรมแดนในยุคใหม่ จะทำให้กลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศได้อย่างรวดเร็ว ในสังคมเปิดซึ่งเราสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ เราไม่สามารถจะหยุดยั้งการจู่โจมได้เลย และมีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะเกิดการโจมตีขึ้นที่ใดที่หนึ่งในโลก ในช่วงอายุของเรานี้ โอกาสที่จะเกิดการโจมตีด้วยการก่อการร้ายครั้งใหญ่ในช่วงอายุของเราเป็นไปได้สูงมาก พลอากาศเอกลอร์ดการ์เดนโฆษกกระทรวงกลาโหม ประจำพรรคเสรีประชาธิปไตยแห่งสหราชอาณาจักรกล่าวว่า สงครามอาวุธร้ายแรงจะทำลายความรุ่งเรืองของมนุษย์ แม้ในความเป็นจริง อันตรายดังกล่าวอาจดูเหมือนว่าจะผ่านพ้นไปแล้ว ปัจจุบันมีจุดที่อาจก่อให้เกิดสงครามที่ใช้อาวุธร้ายแรงอยู่สามแห่ง ได้แก่ตะวันออกกลาง อินเดีย ปากีสถาน และเกาหลีเหนือ ซึ่งในเกาหลีเหนือเป็นจุดที่น่าวิตกมากที่สุด เนื่องจากมีกองทัพรูปแบบเก่าที่พร้อมก่อความขัดแย้งได้มากที่สุด แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังเชื่อว่ามีอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เกิดการใช้อาวุธร้ายแรงอยู่ และในปัจจุบันได้มีการพัฒนาระบบระหว่างประเทศที่ยับยั้งการใช้อาวุธร้ายแรง ความเป็นไปได้ที่จะเกิดความขัดแย้งที่ใช้อาวุธร้ายแรงในระดับโลก อาจจะมีอยู่ต่ำ แต่ก็ยังถือว่ามีความเป็นไปได้ เพราะว่ายังมีประเทศนอกคอกหรือพวกหัวรุนแรงอยู่ โอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ แม้จะไม่มากนัก โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ